เคียน่าเราจะไปไหนกัน
Got, got, get pine cone.
จะไปเก็บไพโคน โอเค ไปเลยค่ะ ตรงนี้เหรอ ทำไมมันใกล้บ้านจังเลย ไหน สะอาดไหม โอเค เอามันสกปรกหรือเปล่า
Yes, it is.
เออ
Oh. Oh, that's not good. The pepper storage cannon. Oh. Mommy, get out.
อืม
Huh.
ได้แล้ว เก่งมาก
Oh, take the arm, Mama.
<laughs> อ๋อ มัน มัน มันไม่สวย เอาทิ้งไป อันนี้มันไม่สวย เออ
Ma.
ไปเดี๋ยวไปอีกต้นหนึ่ง ไปลงต้นที่ใกล้ๆ เนี่ย ทำอะไรอ่ะ
I need to get berries.
โน ไม่เอาแล้ว ไป
Uh, Mama, I do some berries. Hey, look.
เคียน่าจะไปไหนนะ
That's so yeah.
ดูน้ำเหรอ โอเค
I mean, I mean.
โอ้โหนั่นมันมีนกอยู่นะ นู่น เคียน่าเห็นนกไหม นี่ไง นกตัวใหญ่มาก
Oh, big, Mama.
ใช
It's a big bird.
่ ใช่
What bird is me? I ไม่ใช่นก
เอ้า แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
Mama, it's called, it's a look like a claphead bird, Mama.
หรอ
It's a claphead bird.
หรอ แน่ใจเหรอ
Mm-hmm.
แน่ใจไหมเนี่ย
Yes, Mama.
โอเค เอาเร็วๆเดี๋ยวรถมา
Where did spider web go, Mama?
เออมันหนาว มันไม่มีแล้ว
<laughs>
ใยแมงมุม ใยแมงมุม
Itsy bitsy spider went out the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried all the rain. And the itsy bitsy spider went out the water spout.
<laughs> อะไรนะ
Lankalot.
รังกระรอก
<laughs> Their nest.
อ๋อใช่ใช่
Nest.
มันอยู่บนต้นไม้ใช่ไหม
<laughs> Mama, let's look at the nest, Mama.
โอเค
มาดูเนี่ย
อะไรอ่ะ
That's a nest.
ภาษาไทยอะไรอ่ะ
รังนก
รังนก
I'm Jacob, Mama.
No ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ร่วงลงมาสิ ถ้าเคียน่าเขย่ามันก็ร่วงลงมาสิ
Mm-hmm.
ใช่ไหม
Mm-hmm.
แล้วนกมันจะอยู่ตรงไหนอ่ะ นกมันก็ไม่มีบ้านอยู่สิ
Mm-hmm. Ma, these are a lot of nests. I can show you, Mama.
โอเคค่ะ หลังจากที่ไปเก็บ pine cone
โอเคที่เนี่ย
เก็บ pine cone แล้วทีนี้มาจบที่
ก็เก็บก็เน่ามาก
เออ เก็บหนาวมาก หนาวมากเคียน่าก็เลยหิวข้าว เคียน่าก็เลย
ใช่
เคียน่าก็เลยมากินข้าวใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นอะไรข้าวผัด ข้าวผัดเนื้อ
ฮะ
เป็นข้าวผัดเนื้อ อ่ะกิน อืม อร่อยไหม
Must now.
โอเค เคียน่ากินอะไรอ่ะ <laughs> เคียน่าอยู่ที่ไหน
Which is store.
Store แล้ว store ชื่ออะไร
Sure. Mickens.
โอ้ชื่อ Target
Tiger, Mama.
เออ
What did I?
โอเคอ่ะ อ่ะ try <laughs>
I need a one more, Mama.
โอเค โอเคอ่ะอ่ะนะอ่ะไหนลองทำซิอ่ะ เอาเร็วๆ อ่ะหนึ่งสองสาม <laughs>
I'm trying to poop, Mama.
มันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ
Hammerhead shark.
Hammerhead Shark โอ้ น่ารักจัง
He's a sweetheart. The blue. Two more amendment. And there, he's very big, Mama.
หรอ
You can check these. Sun,
มืดแล้ว
sun, Mister Golden Sun, please I down on me. Oh, Mister Sun, Sun, Mister Golden Sun, please hide out on me. These are children are asking you to please and come out to play with me. Okay, sun, sun, Mister Golden Sun, please hide down on me.
โอ้โห เก่งมาก เราเดินกันมานานมากเลยใช่ไหม แล้วมันมืดเลยใช่ไหม
What's the weather? What's the weather? What's the weather out today? Is it sunny? Is it cloudy? Is it raining out today?
ว้าว โอ้เคียน่าดูบ้านหลังนี้
Let me try, Mama.
โอ้ สวยมาก
Let me try, Mama.
อืม เอา
Let me see them.
โอเค อย่าไปใกล้มาก หันหน้ามา เออ
I can see some wombat horn. With the horns, it's like bee will come out, Mama.
หรอ ตอนไหนอ่ะ อยู่ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
But you near.
<laughs> มันอยู่ตรงทางเดินน่ะเหรอ อ๋อ
Eh.
จะถึงบ้านไหมวันนี้ มัวมัวแต่ก้มดูรองเท้าตัวเองจะถึงบ้านไหม
Oh. <laughs>
ไปไปเร็วๆมืดแล้วเร็วๆ